คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้แอดก็จะมานำเสนอ จับเลขวิ่งชนเลขวิ่งนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็จะจับเลขวิ่งจากหลายๆเซียนที่ให้มานะคะ ท่านผู้ชมมาชนกันนะคะ ตัวไหนจะเด่นกว่ากันนะคะ ท่านผู้ชมต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมแอดจะให้ดูของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้า 83 เต็มๆนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ได้มา 6 ชุดนะคะ ท่านผู้ชมเข้า 83 นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดก่อนแอดก็งวดก่อนนู้นแอดก็ทำแต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ตัวเลขก็เข้านะคะ พองวดวันที่ 1แอดก็นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ ปรากฏว่าตัวเลขก็เข้าจริงๆอีกนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามา2งวดติดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ ท่านผู้ชมว่าจะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูจับเลขวิ่งชนเลขวิ่งด้วยกันนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะมาจับเลขวิ่งชนเลขวิ่งนะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอไปงวดที่ผ่านมาตัวเลขก็เข้าเต็มๆ 83 นะคะ งวดนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนออีกนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีอีกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ก็จะเขียนเลขวิ่งไว้ทางนี้นะคะ เลขวิ่งจากหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ที่ให้มานะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็จะเขียน1ถึง0นะคะ เขียน1ถึง0แล้วก็จะมานับนะคะว่าตัวไหนจะมาเด่นกว่ากันนะคะ ท่านผู้ชมก็จับคู่ใส่กันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เหมือนเลข1นะคะ เลข1ก็มี4ตัวนะคะ เลข1มี4ตัว เลข2มี4ตัว เลข3มี3ตัวนะคะ เลข4มี8ตัว เลข5มี8ตัวนะคะ แล้วก็เลข6มี7ตัว เลข7มี8ตัว เลข8มี5ตัว เลข9มี3ตัว แล้วก็เลข0มี1ตัวนะคะ ตัวที่เด่นที่มาแรงที่สุดในงวดวันที่ 16 ตุลา 2564 นะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะก็มี 4 กับ 5 นะคะ ถ้า FC ชอบวิ่งก็วิ่งได้เลยนะคะ 4 กับ 5 นะ เพราะว่า 4 กับ 5 มาแรงนะคะ นี่นะคะสำหรับ FC ที่ชอบวิ่งนะคะวิ่งได้เลย 4 กับ 5 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จับคู่เน้นนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาจับคู่เน้นนะคะ ก็ เน้นก็มี 4 กับ 5 นะคะมี 8 ตัว 4 มี 8 ตัว 5 มี 8 ตัวก็จับคู่กันนะคะ จับคู่กันก็ได้ 4 5 นะคะตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นได้ 4 5 นะคะ แล้วก็ 6 ก็มี 7 ตัว 7 ก็มี 7 ตัวก็จับคู่กันนะคะท่านผู้ชมจับคู่กันก็มีได้ 6 7 นะคะก็ได้ 6 7 นะคะคือตัวที่เน้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ 4 1 มี 4 ตัว 2 มี 4 ตัวก็จับคู่กันนะคะ จับคู่กันก็ได้ 1 2 นะคะ ได้ 1 2 2 1 นะคะท่านผู้ชมต้องกลับด้วยนะคะ แล้วก็ 3 9 มี 3 ตัวนะคะ 9 มี 3 ตัวแล้วก็ 3 มี 3 ตัวก็จับคู่กันนะคะ3 กับ 9 นะคะคู่กันนะคะก็ได้ 3 9 นะคะ 3 กับ 9 คู่กันได้ 3 9 นะคะ แล้วก็ 8 มี 5 ตัวไม่มีคู่นะคะกับ 1 มีกับ 0 มี 1 ตัวไม่มีคู่นะคะแอดก็จะจับคู่กันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ 2 ตัวนี้ไม่มีคู่นะคะก็จะจับคู่กันก็เลยได้ 8 0 นะคะ ได้ 8008 นะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะตัวที่เน้นที่สุดคือ 4 5 5 4 แล้วก็ 6 7 7 6 นะคะ แล้วก็ 1 2 2 1 3 9 9 3 แล้วก็ 8008 นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าสังเกตดูงวดที่ผ่านมาตัวที่เน้นจะไม่เข้านะคะ จะมาเข้าตัว เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูนะคะ จะมาเข้าตัวรองนะคะท่านผู้ชม 83 นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากตัวที่เน้นจะไม่ค่อยเข้านะคะตัวที่ไม่เน้นจะเข้ามากกว่านะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะวันนี้แอดก็มานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่า สูตรเลขวิ่งชนเลขวิ่งจะโชคดีแตกอีกเหมือนงวดที่ผ่านมาก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมคะถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่แอดเชื่อว่าสูตรนี้จะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ แอดว่าจะซื้อทุกตัวเหมือนกันเพราะว่ามีแค่ 5 ชุดนะคะ ท่านผู้ชม 5 ชุดนะคะ ว่าจะซื้อทุกชุดนะคะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูสูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะนำเสนอ2สูตรในคลิปเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ส่งตัวเลขมาให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมตามแอดมาเลยค่ะ วันเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนก็เข้าเลข1นะคะ ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้2ตัว83บน แต่ว่าออกล่างเฉยเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขสูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมในงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์นะคะ แต่ว่าวันนี้แอดไม่ได้โทรหาคุณพี่นะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ต้องทำงานไม่ค่อยว่างนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็จะนำแต่ตัวเลขสูตรคำนวณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าสูตรของคุณพี่ก็เดินดีมาตลอดนะคะ ท่านผู้ชม โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งก็เข้าทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็น่าเสียดายงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมให้2ตัวบนออกล่างเฉยเลยนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะเข้าปังๆก็เป็นได้นะคะ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ วิ่งบนมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 นะคะ วิ่งบนมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดของเลขวิ่งนะคะ ให้ฟันที่ 5 กับ 7 นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบวิ่งนะคะ วิ่งได้เลยนะคะ 5 กับ 7 นะคะ เป็นตัวที่เน้นที่สุดของเลขวิ่งนะคะ แล้วก็จับคู่นะคะมี 5775 6776 8778 5665 8668 นะคะ แล้วก็ตัวกันจะมี 8558 3773 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดของ2ตัวบนคือ 57 67 และก็ 87 นะคะ ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ แล้วก็ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวบนมี 657 857 586 757 และก็ 687 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ 657 กับ 857 นะคะสำหรับ 3 ตัวบนนะคะ วิ่งล่างคือ 1 ตัวเดียวนะคะ วิ่งล่าง 1 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มี 5115 9119 แล้วก็ 5995 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่าสูตรของคุณพี่ก็คงจะมีตัวเลขที่มีโชคให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขที่นำเสนอมาก็มีแต่ตัวเด็ดๆกันทั้งนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็จะตรงกับหลายๆที่หลายๆเซียนนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel โชคดีร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ